ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณ Kru Showji กแล้วนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนไปติดตามในวิดีโอได้เลยนะครับ ว่าคุณ Kru Showji จะสอนเราเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวไปพบกันเลยในวิดีโอครับผม ครับวันนี้ก็เราก็จะมาเรียนนะครับ เกี่ยวกับการสร้างมุมที่มีขนาดของมุมนะครับ เท่ากับมุมต้นแบบนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ นักเรียนก็จะต้องมีความรู้พื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับมุมนะครับ ในการเรียกชื่อมุมนะครับ และนะครับจุดยอดมุมคืออะไร แขนของมุมคืออะไร คุณครูก็อยากให้นักเรียนนะครับ ย้อนกลับไปรับชมนะครับ ข้อควรรู้นะครับ ก่อนการเรียนการสร้างทางเรขาคณิตนะครับสำหรับนักเรียนที่ศึกษาแล้วนะครับ ก็ไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยนะครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ศึกษานะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ ให้นักเรียนย้อนกลับไปนะครับ เดี๋ยวไปพบกับครูในบทเรียนเลยนะครับผม ครับก็มาอยู่ที่ตัวอย่างแรกนะครับ นักเรียนตัวอย่างแรกนะครับ เรามีมุมต้นแบบของเรานะครับ มุมนี้ชื่อว่ามุม BAC นะครับ หรือมุม CBA นะครับ ซึ่งมี A เป็นจุดยอดมุมเนาะนะครับ ทีนี้นะครับขั้นแรกนะครับขั้นแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับ สร้างรังสีขึ้นมา 1 เส้นนะครับ สร้างรังสีขึ้นมา 1 เส้นเนาะนะครับ สร้างรังสีขึ้นมา 1 เส้นยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ รังสีนี้ชื่อว่ารังสี DE นะครับ รังสี DE นะครับ เมื่อนักเรียนสร้างรังสีขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนไปสนใจนะครับ มุมต้นแบบของเรานะครับ มุมต้นแบบเนาะ ทีนี้นะครับเรานะครับสนใจที่แขนของมุมนะครับชื่อว่าCA เนาะแขน CA ข้างนี้เนาะครับเราสนใจแขนข้างนี้นะครับ CA นะครับ ทีนี้ให้นักเรียนกำหนดจุดขึ้นมา 1 จุดนะครับกำหนดจุดขึ้นมา 1 จุดนะครับ ระยะประมาณเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ให้นักเรียนกะนะครับ พอประมาณเนาะตรงไหนก็ได้นะครับของแขน AC นะครับ บนแขน AC นี่นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับครูกำหนดที่จุดนี้แล้วกันนะครับจุดนี้ชื่อว่าจุด F เนาะจุด F นะครับ ต่อไปนะครับขั้นต่อไปให้นักเรียนนำวงเวียนของนักเรียนขึ้นมานะครับ วงเวียนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กลางวงเวียนให้มีรัศมีเท่ากับ AF นะครับ เท่ากับ AF นะครับ เมื่อกลางเสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ทีนี้วาดวงกลมของนักเรียนขึ้นมาเลยนะครับก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อได้วงกลมเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับตรงนี้จะเกิดจุดตัดนะครับจะเกิดจุดตัดให้นักเรียนนะครับกำหนดจุดตัดขึ้นมา1จุดนะครับกำหนดจุดตัดขึ้นมา1จุดจุดนี้ชื่อว่าจุด G นะครับจุด G ต่อไปนะครับให้นักเรียนนำวงเวียนของนักเรียนขึ้นมาอีกนะครับ ทีนี้นะครับ ครูก็นะครับจะกางวงเวียนให้มีรัศมี ความยาวเท่ากับ AF นะครับเท่ากับ AF กางวงเวียนให้มีรัศมียาวเท่ากับ AF นะครับ ต่อไปนะครับ มาสนใจรัศมีที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ใช้จุดปลายข้างใดข้างหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลางนะครับให้ใช้จุดปลายข้างใดข้างหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ในที่นี้ครูเลือกจุด D แล้วกันนะครับครูเลือกจุด D เนาะ เมื่อได้จุด D เสร็จแล้ว นะครับมันจะเกิดเป็นวงกลม D ขึ้นมาเนาะ ทีนี้ตรงนี้จะเกิดเป็นจุดตัดนะครับจะเกิดเป็นจุดตัดครูก็กำหนดจุดตัดขึ้นมา1จุดเลยนะครับกำหนดจุดตัดขึ้นมาจุดนี้ชื่อว่าจุด H เนาะจุด H ขั้นต่อไปนะครับขั้นต่อไปให้นักเรียนกางวงเวียนของนักเรียนนะครับให้มีความยาวรัศมีเท่ากับ GF นะครับ GF ในที่นี้นะครับนักเรียนอย่าสับสนนะครับ ว่า ไปสนใจตรงส่วนโค้งนะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้เห็นภาพเนาะครูจะทำให้เห็นภาพนะครับ กลางวงเวียนก็คือระยะห่างนะครับระยะห่างนะครับ ครูจะใช้เส้นนี้ให้นักเรียนเห็นเนาะนะครับเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะ ตั้งค่าใหม่เนาะ เป็น สีแดงแล้วกันนะครับสีแดงนะครับ ลักษณะเส้นของครูเอาเป็น เส้นประนะครับเส้นประนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับเส้นประยาวแดงๆตรงนี้นะครับ เราจะกางวงเวียนให้มันมีระยะห่างนะครับ เพื่อวัดระยะห่างระหว่างจุด G กับจุด F นะครับหยิบวงเวียนของนักเรียนขึ้นมาเลยนะครับหยิบวงเวียนขึ้นมาเลยนะครับ กางวงเวียนนะครับให้มีรัศมีเท่ากับจุด G กับจุด F นะครับเมื่อได้แล้วนะครับ เราก็นะครับใช้จุด H เป็นจุดศูนย์กลางนะครับใช้จุด H เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เมื่อกางเสร็จแล้วนะครับใช้จุด H เป็นจุดศูนย์กลางนักเรียนเห็นไหมครับมันจะเกิดจุดตัด2จุดนะครับ นักเรียนจะใช้จุดตัดใดก็ได้นะครับใช้จุดตัดใดก็ได้นะครับในที่นี้ครูใช้จุดตัดนี้นะครับข้างบนนะครับกำหนดจุดตัดของครูชื่อว่า จุด จุด I นะครับจุด I นะครับ จุด I เมื่อได้นะครับจุดตัดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ลากรังสีเลยครับลากรังสีนะครับ ลากรังสีผ่านจุด D ไปหาจุดตัด I นะครับไปหาจุดตัด I เราจะได้มุมของเราขึ้นมาแล้วนะครับได้มุมขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทราบได้ไงว่ามุมของเราที่สร้างขึ้นมานะครับ มีขนาดมุมเท่ากับมุมต้นแบบนะครับ ให้นักเรียนนะครับ หยิบนะครับ ไม้โปรเทคเตอร์นะครับขนาดครึ่งวงกลมขึ้นมานะครับเพื่อวัด องศาของมุมนะครับในที่นี้ของครูมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับ ครูจะวัดนะครับมุมต้นแบบของครูนะครับ ครูจะวัดนะครับ เอา ไม้โปรเทคเตอร์นะครับ วัดเลยนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ มุมของครูได้คือ นะครับ 47.28 องศานะครับมุมต้นแบบของครูคือ 47.28 องศานะครับทีนี้มาวัดมุมที่ครูสร้างขึ้นมาสิว่าเท่ากันหรือไม่ลาก ของครูก็จะใช้อุปกรณ์นะครับในโปรแกรมของครูนะครับเพื่อวัดนะครับ ใช้จุด H แล้วก็จุด D แล้วก็จุด I นะครับได้มุมมาแล้วได้เท่าไหร่ลูก ขนาดของมุมคือเท่าไหร่ลูก 47.28 องศาเท่ากันเลยนะครับ แล้วของนักเรียนล่ะครับที่สร้างขึ้นมาเป็นอย่างไรครับลูก เท่ากันไหมลูกนะครับถ้าเท่ากันแล้วแสดงว่านักเรียนสร้างได้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวไปพบกับตัวอย่างที่2ได้เลยนะครับครับนักเรียนตัวอย่างที่2นะครับเราก็มีมุมต้นแบบของเรานะครับชื่อว่ามุม BAC นะครับหรือเราเรียกอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับว่ามุม CAB เนาะครับ ซึ่งมี A เป็นจุดยอดมุมนะครับ ตามขั้นตอนเลยนะครับลูกตามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้นักเรียนสร้างรังสีขึ้นมา1เส้นนะครับรังสียาว ขึ้นมา1เส้นนะครับยาวเท่าไหร่ก็ได้เนาะยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ยาวเท่าไหร่ก็ได้ ทีนี้นะครับเดี๋ยวครูจะเคลื่อนนะครับเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพเนาะ นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปนะครับ ตามขั้นตอนเลยนะครับตามขั้นตอนนะครับ ให้นักเรียนนะครับเลือกกำหนดจุดขึ้นมา1จุดนะครับ บนแขนข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับของมุมเนาะ ทีนี้นะครับครูก็เลือก แขนนะครับ AC เนาะ AC นะครับ AC นะครับ แล้วก็กำหนดจุดนะครับ 1 จุดขึ้นมานะครับ กะโดยประมาณนะครับ วางจุดตรงไหนก็ได้นะครับ วางจุดตรงไหนก็ได้นะครับ ในที่นี้ครูก็วางตรงนี้แล้วกัน เกิดจุด F ขึ้นมาแล้วนะครับ เกิดจุด F ขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป ให้นักเรียนนะครับ กาง วงเวียนของนักเรียนนะครับ ให้มีรัศมีนะครับ ยาวเท่ากับ AF นะครับ ยาวเท่ากับ AF ครูก็หยิบวงเวียนขึ้นมานะครับ กางไปเลยครับ กางไปเลยนะครับ เท่ากับ AF แล้วนะครับ ก็ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ลากนะครับ ครึ่งวงกลมก็ได้นะครับ หรือวงกลมก็ได้เนาะเกิดเป็นวงกลม A นะครับ วงกลม A ทีนี้ตรงนี้จะเกิดจุดตัดเนาะ จะเกิดจุดตัด ครูก็กำหนดจุดตัดนะครับ กำหนดจุดตัดนะครับ จุดตัดนี้ชื่อว่าจุดตัด G นะครับ จุดตัด G ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะมาสนใจ รังสีที่เราสร้างและรังสี DE นะครับ รังสี DE นะครับ ครูก็นะครับใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ จะใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลาง นักเรียนบางคนจะใช้จุด E เป็นจุดศูนย์กลางได้ไหมครับ ได้นะครับ ได้เนาะ ทีนี้ ก็หยิบวงเวียนของนักเรียนขึ้นมาเลยครับ หยิบวงเวียนขึ้นมานะครับ กางนะครับ วงเวียนให้มีรัศมียาวเท่ากับ AF นะครับ กางวงเวียนให้มีรัศมียาวเท่ากับ AF นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กางปุ๊บ เราก็จะได้วงเวียนของเรานะครับ มี ความยาวรัศมีเท่ากับวงกลม A เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนวาดวงกลมหรือครึ่งวงกลมก็ได้นะลูก เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ บนรังสีที่เราสร้างขึ้นมาจะเกิดจุดตัดตรงนี้นะครับ จะเกิดจุดตัดตรงนี้ ให้นักเรียนนะครับกำหนดจุดตัดขึ้นมาใหม่ 1 จุดนะครับกำหนดจุดตัด จุดตัดนี้ชื่อว่าจุด H เนาะ จุด H นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับ กางวงเวียนออกนะครับ เพื่อนะครับ วัดระยะห่างนะครับ วัดระยะห่างระหว่างจุด F กับจุด G นะครับ ในตัวอย่าง ในตัวอย่างนี้นะครับครูก็จะทำให้นักเรียนเห็นนะครับว่าระยะห่างเป็นเช่นไรเนาะ ระยะห่างนะครับเส้นสี แดงนะครับเส้นปะสีแดงเนาะเส้นปะสีแดงนักเรียนเห็นภาพแล้วเนาะ นะครับ อย่าไปวัดที่ส่วนโค้งนะครับอย่าไปวัดที่ส่วนโค้งนะครับไม่ใช่นะลูกไม่ใช่นะครับให้วัดระยะห่างนะครับตาม เส้นสีแดงเลยรอยเส้นปะสีแดงของครูเลยนะลูก หยิบวงเวียนขึ้นมานะครับหยิบวงเวียนขึ้นมา กลางนะครับจุด G ไปถึงจุด F นะครับ เราก็จะใช้จุด H นะครับจุด H เป็นจุดศูนย์กลางนะครับใช้จุด H เป็นจุดศูนย์กลาง นะครับตรงนี้จะเกิด นะครับจะเกิดเส้นตัดกันนะครับให้นักเรียนกำหนดจุดตัดขึ้นมา1จุดเลยนะครับจุดตัดของครูชื่อว่าจุด I นะครับจุด I นักเรียนจะตั้งชื่อจุดตัดเป็น ชื่ออื่นก็ได้นะลูกชื่ออื่นก็ได้นะครับชื่ออื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูขยับ องค์ประกอบอื่นๆออกนะครับที่ไม่ใช่องค์ประกอบหลักที่เราสนใจเนาะ นะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ ต่อไปขั้นต่อไปนะครับเราจะลากนะครับเราจะลากรังสีนะครับหรือส่วนของเส้นตรงนะครับจากจุด D ไปที่จุด I นะครับจากจุด D ไปที่จุด I เนาะในที่นี้ครูสร้างเป็นรังสีแล้วกันนะครับรังสี ลากจากจุดปลายจุด D ผ่านไปที่จุด I เนาะครับ ทีนี้ครูจะทำให้นักเรียนเห็นภาพนะครับว่า F มุมต้นแบบทีนี้ ครูจะเปลี่ยนสีให้นักเรียนเห็นนะครับในตัวอย่างที่1นักเรียนอาจจะยังไม่เห็นว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างไรนะครับ ครูจะใช้เป็นสีส้มนะครับสีส้มเนาะ สีส้มนี่คือมุมต้นแบบนะครับ ทีนี้มาดูมุมที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับมุมที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับทีนี้ ครูจะใช้เป็นสี สีน้ำเงินละกันเนาะสีน้ำเงินนะครับ ใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับให้นักเรียนเห็นภาพทีนี้นักเรียนเห็นไหมลูกมันจะเกิดเป็นมุมขึ้นมาแล้วนะครับ แต่เส้นที่นักเรียนสร้างขึ้นมาจำเป็นต้องยาวเหมือนครูไหมลูกไม่จำเป็นนะลูกอันนี้คือตัวอย่างนะครับครูใช้โปรแกรมนะครับในการทำให้นักเรียนเห็นนะครับ ต่อไปครูจะวัดขนาดของมุมแล้วนะครับ ให้นักเรียนหยิบนะครับไม้โปรเทคเตอร์นะครับแล้ว ชนิดครึ่งวงกลมขึ้นมานะครับเพื่อนะครับ วัดนะครับขนาดของมุมเนาะ ของครูก็มีอุปกรณ์ของครูคือครูวัดขนาดมุมนะครับ วัดขนาดมุมให้นักเรียนเห็นก่อนนะครับ ขนาดของมุม ของครูที่วัดได้คือเท่าไหร่ลูก มุมที่ครูวัดได้นะลูก มีขนาดเท่าไหร่ลูก 70.33 องศาเนาะ ทีนี้มาดูมุมที่เราสร้างขึ้นมานะครับ มุมที่เราสร้างขึ้นมาจะมีขนาดเท่ากับมุมต้นแบบหรือไม่นะครับ วัดมุมเลยนะครับ วัดมุมเลยนะครับ ลากจากจุด H เท่าไหร่ครับลูก เท่ากันไหมครับ มีขนาดเท่ากับ 70.33 องศาเท่ากันนะครับ ทีนี้นักเรียนลองทำตามนะครับ ถ้านักเรียนสร้างมุม นะครับ เท่ากับ มุมต้นแบบนะครับ และมุมที่นักเรียนสร้างขึ้นมาใหม่ มีขนาดเท่ากัน แสดงว่านักเรียนทำถูกแล้วครับ เพื่อความเข้าใจเนาะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ไปพบกันเลยที่ตัวอย่างที่3นะครับ ครับก็มาสู่ตัวอย่างที่3ของเรานะครับ
ต้นแบบ
นักเรียนตัวอย่างที่ 3นะครับ
และมุมต้น มีขนาดเท่ากันแสดงว่า
ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ
เพื่อความเข้าใจเนาะเดี๋ยวครูจะ
ขั้นตอนแรกให้นักเรียนสร้างนะครับ
ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ
รังสีหรือส่วนของเส้นตรงขึ้นมา1เส้นนะครับ ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
พบกันเลยที่ตัวอย่างที่ 3นะครับ
ครูจะสร้างเป็นรังสีนะครับ สร้างรังสีขึ้นมา1เส้นนะครับ สร้างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป เราก็มาสนใจนะครับ มุมต้นแบบของเรานะครับ มุมต้นแบบของเราชื่อว่าอะไรลูก มุม A B C นะครับ มุม A B C เนาะครับ มุมต้นแบบของเราชื่อว่ามุม A B C นะครับ นะครับ ทีนี้ ครูลองขยับมุมซิ เพื่อความยากขึ้นมานะครับ มองจากลักษณะแล้วนะครับ จะคล้ายๆกับมุมป้านเลยนะครับ จะคล้ายๆกับมุมป้านเลยเนาะ ขั้นแรกเนาะ ขั้นแรกเราสร้างรังสีขึ้นมาแล้วนะครับ รังสี DE นะครับ รังสี DE เรามีมุมต้นแบบของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ให้เราสนใจแขนข้างใดข้างหนึ่งของมุมเนาะนะครับ ครูสนใจ แขนนี้ละกัน BA นะครับ แขน BA เนาะ ต่อไปครูก็กำหนดจุดขึ้นมา1จุดตามขั้นตอนเลยนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงไหนก็ได้ของแขนเนาะ กะพอประมาณนะครับ แล้วก็วางจุดลงไปเลยนะครับ เราสร้างจุดของเราลงไปเลย จุดของเราในที่นี้ชื่อว่าจุด F นะครับ จุด F ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไป ให้นักเรียนหยิบวงเวียนของนักเรียนขึ้นมา กางรัศมีให้เท่ากับ BF นะครับ เท่ากับ BF เนาะ ครูกางรัศมีก่อน เท่ากับ BF วงเวียนของครูเท่ากับ BF เสร็จแล้วนะครับ ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ให้นักเรียนวาดเลยครับ เป็นวงกลมหรือครึ่งวงกลมก็ได้เนาะ เป็นวงกลมหรือครึ่งวงกลมก็ได้นะครับ ทีนี้มันจะเกิดจุดตัดตรงนี้นะครับจะเกิดจุดตัดตรงนี้ให้นักเรียนกำหนดจุดตัดลงไปเลยนะครับกำหนดจุดตัดนะครับ จุดตัดนี้ชื่อว่าจุด G นะครับ ขั้นต่อไปนะครับขั้นต่อไป เราจะมาสนใจนะครับ รังสีที่เราสร้างขึ้นมานะครับรังสี DE นะครับ ให้เลือกจุดใดจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดปลายนะครับ ในที่นี้ครูเลือกจุด D เหมือนเดิมเลยนะครับเลือกจุด D เป็นจุดศูนย์กลางเนาะ กลับไปที่มุมต้นแบบของเรานะครับหยิบวงเวียนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้กลางรัศมีให้เท่ากับ BF นะครับ BF นะครับ เสร็จแล้วใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ให้นักเรียนทำไงครับ วาดวงกลมหรือครึ่งวงกลมก็ได้เนาะ วาดวงกลมหรือครึ่งวงกลมก็ได้นะครับ ต่อไปตรงนี้จะเกิดจุดตัดนะครับจะเกิดจุดตัดให้นักเรียนกำหนดจุดตัดขึ้นมานะครับกำหนดจุดตัดนะครับ จุดตัดของครูชื่อว่าจุด H นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับย้ำอีกรอบนักเรียนจะใช้ชื่อจุดตัดว่าอะไรก็ได้นะครับคุณครูสอนไปแล้วในเบื้องต้นเนาะ ขั้นต่อไป เราจะวัดระยะห่างจากจุด F ไปที่จุด G นะครับ อย่าไปวัดที่ส่วนโค้งนะนักเรียนย้ำอีกรอบหนึ่งวัดระยะห่างนะครับ เราจะวัดระยะห่างเนาะครับ ในที่นี้นะครับเดี๋ยวครูทำ ส่วนของเส้นตรงมาให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ ใช้เส้นปะเหมือนเดิมเลยครูจะใช้เป็นสีแดงแล้วกันเนาะให้นักเรียนกลางวงเวียนนะครับให้มีรัศมีนะครับตามเส้นแดงเลยนะครับไม่ใช่ไปวัดที่ส่วนโค้งเนาะ กลางวงเวียนตั้งแต่จุด F ไปที่จุด G นะครับปั๊บเราจะได้วงกลมมา1วงกลมนะครับต่อไปเราจะใช้จุด H เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เราจะได้เส้นตัดตรงนี้นะครับเส้นตัดของวงกลม2วงที่เราลากขึ้นมาเนาะ ตรงนี้ครูจะกำหนดจุดตัดขึ้นมานะครับจุดตัดนี้ชื่อว่าจุด I นะครับจุด I ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวนะ ให้นักเรียนนะครับลากนะครับ ส่วนของเส้นตรงหรือรังสีนะครับ จากจุด D ไปที่จุด I นะครับ ครูลากก่อนนะครับ รังสีนะครับจากจุด D ไปที่ จุด I นะครับ ทีนี้นะครับเกิดเป็นมุมขึ้นมาแล้วมุมใหม่ที่เรามาแล้วนะครับ ต่อไปเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ มุมต้นแบบของเรานะเป็นสีดำๆเนาะทีนี้ครูจะเปลี่ยนแค่มุม ที่ครูสร้างขึ้นมาใหม่นะครับใช้เป็นสีชมพูเนาะลูกใช้เป็นสีชมพูนะครับ เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพเนาะครับ เป็นสีชมพู ทุกอย่างสดใสขึ้นมาทันทีนะครับ ทีนี้เราจะวัดขนาดของมุมนะ ให้นักเรียนหยิบไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมของนักเรียนขึ้นมานะครับ เพื่อวัดขนาดของมุมนะครับ ของครูก็จะใช้อุปกรณ์ในโปรแกรมเลยนะครับ มุมนี้มีขนาดเท่าไหร่ลูก 249.68 องศา โอ้ มันเป็นมุมกลับนั่นเองนะครับ เป็นมุมกลับนะครับ ต่อไปครูมาวัดขนาดของมุมที่ครูสร้างขึ้นมาสิ จะเท่ากันหรือไม่นะครับ เท่ากันไหมครับลูก เท่ากันไหม 249.86 องศาเท่ากันเลยนะครับ เท่ากันเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ของนักเรียนที่สร้างขึ้นมาเป็นอย่างไรครับ ถ้าเท่ากันนักเรียนเก่งมากครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนเท่านี้นะครับ อยากให้นักเรียนไปลองฝึกทำดูนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับ ครูหวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ อยากให้นักเรียนลองไปฝึกทำตามนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากนักเรียนกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูนะครับ และนักเรียนจะได้เห็นคลิปวิดีโอใหม่ๆที่คุณครูสร้างขึ้นมานะครับ สำหรับวิดีโอหน้าจะมาพบกันในเรื่องไหนนะครับ ให้นักเรียนกดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ